คิดว่าบอลหมัดกับบอลก็ อิราโอล่ากับเดชาบี้บอลจะคล้ายๆกันแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ย
ครับ
แล้วเขาเริ่มดีแล้วหลังจากที่ไม่ชนะใครมา10กว่านัด2นัดล่าสุดเขาดีขึ้นอย่างเงี้ยคือบอลหมัดไม่กลัวลิเวอร์พูลอยู่แล้วล่ะพูดตรงเล่นในบ้านแต่ข้อดีคือไม่มีเซเมนโย
อืมใช่ใช่
ไม่มีเซเมนโย แล้วก็ถ้า press สู้กันเนี่ยถ้าที่สู้กันเลยเนี่ยก็สนุก เพราะเราดูจากต้นฤดูกาลที่เจอกันลิเวอร์พูลทำได้ค่อนข้างดีชัดเจน แต่อย่างว่าแหละพอเสียบอล พลาดนะดาหน้าขึ้นไปบุกไอ้ลูกที่เสียประตูอะไรเงี้ย 7-8 คนอยู่ในเขตโทษแล้วว่าโดนสวนมาไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าสล็อต ก็ติ๊กไว้หมดแล้วว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาตรงเนี้ยจะทำยังไงในขณะที่คุณบุกแล้วคุณเสียบอล
ครับ
ณตอนนี้นะเชื่อว่าเขาแก้ปัญหาเหล่านี้เขาน่าจะแก้ได้แล้วก็ด้วยการขาดเซเมนโยก็ยังเชื่อว่าอาวุธของบอลใหม่ก็ดูจะเบาไปหน่อย
อืมครับ
ไอ้นี่ก็เขาคิดว่าอาจจะดูเบาๆ เราก็อาจจะไม่กลัว แต่ก็เชื่อว่าความมั่นใจตรงนี้มันมาแล้ว แต่ก็จะเป็นนัดที่เราจะได้เห็นว่า <laughs> ในเมื่อคุณเล่นดีมา1 2 3และ3นัด
ครับ
เล่นดีไม่ชนะ2นัด มาชนะมักเซยนี่คุณจะต่อเนื่องขนาดไหน ก็อาจจะกังวลนี่ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวอะไรอีกไหมอาจจะเอาคักโป้ลงมาอย่างเงี้ย
อืม อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะต่อเนื่องจากกลางสัปดาห์หรือเปล่า เพราะบอลมันทรงมันใกล้ๆกัน
ครับ
แต่คิดว่าก็น่าจะเอาชนะได้เอา 2-0 แล้วกัน
ผมว่ามันจะคล้ายๆที่เจอกันนัดแรกเลยอะ
ลิเวอร์พูล
ที่ลิเวอร์พูลชนะ 4-2 อะ
ครับ
เพราะบอร์นมัธเป็นฟุตบอลที่ถอยหลังหกล้มด้วย คือรับได้อยู่เหมือนกัน แต่เวลาจะเอาก็มีเหมือนกันเพราะเขาชอบ
ครับ
press เขาชอบไล่ เล่นกับทีมใหญ่เขาก็ไม่กลัว ผมว่าจะแพ้ตรงนี้แหละ เพราะว่าไม่ใช่ทีมที่ เน้นตั้งรับ เป็นทีมที่พร้อมจะบุกเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสก็เอาเลย แล้วแต่มันจะมาโดนตลบหลังดาบที่สองนี่แหละ
อืม
พอตั้งรับ ลิเวอร์พูลบุกมาเสียบอลแล้วจะไปเอาเขาเลยเนี่ย แล้วไปเสียเอง ทีเนี้ยมันจะโดนดาบนี้แหละ ผมว่าบอร์นมัธจะโดนแบบนัดแรก
ครับ
คิดว่ามันจะเล่นไปแล้วมันจะน่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลผมว่ามีเสียประตูอ่ะ3-1
แต่ยังมอง
ลิเวอร์พูล จะมีเสียประตู
สองลูกเหมือนกันนะครับ